ตักน้ำออกไปเขาก่อนพี่น้องกะตักออกตะก,กะเอินบ้านบ้านกะได้เดี๋ยวนี้ไม่เจอมันมไ,ไหนอันไี้เท่าเท่าไหนหน้าหมันได้าลาย ไรเสะ็ัแน้นี่ยรักหน้าวัะเขาตะกะวันเขาะสด้พิจารณาเต็มลาวกินนองมาสอบตอย่างไปตั้งไหมขอนี่ เอาตังไม่เอาหนังแน่เอาตังไม่เอาหนังแน่ตังตังหน่อยนะ เอาบอปะหายเลยวายดีพี่น้องเ้าจะลองเทลงเกือบดังหรอกจิบค้านางเ้าระเทากูเมื่อยกูเมยกูไม่รักเตี่ยด้วยกูจน้ำแบบ พักปุกก็มาปนหัดปุกมีผักปุกตายเจียบปกปลูกันนีได้กินลายออนนี้เราม่ไายแล้ว กาออกกนรม่่งแต่เอามหนใส่กับร่งนเป็นหัวออกหนัได้าวาว่าเบอกได้ขาคนเห็นบ่เห็นยุย่ ได้่ว้องมนาเจ็ดแปดสิบตัวมีต้นเหตออกก่นเก็กดคืนะน,นะ

cả khỏi mà cất là ngọt ngọt nè tôi nha tôi sợ cất là ngọt ngọt thì sắp mịt bên nha à. để pin nọ bừng đi cả

ยังตู่เด่นนะคะเนี่ยเอาออกเนี่ยร้ายผลเด่นจงเลิาวยามาขาแงยีน่เลือแม่งยังย่านแรงอุ้ยเลยย่านมวงเด่นมานี้อุ้ยไปเสร เข่าขึ้นไป่นาอนนั้นเอาใส่บนได้เป็นบม,มีก่อนยายออกก่อ็โอยจะทำทีบดได้เป็นทียายออกอเสียงโดดเชียงร่เจ้าเลยเหตุการณ์เดตจกา เราไปยันบันทีไปยับนทางกดอนชิจัดกะจัดอนกะอออนบ่อยมันทีกันอยู่บนไฟบนมันบอไลเห็ดจังกระดายนะ คุณบุตุกบุตุกมาจะมีหกกันอีกแล้วบนพักทีกันพี่น้องอยู่บนไฟบนมันจุ่งกันเกับยายอ่ออกบดมิดโจงมิด เหมันทวมกันเน่ตอนวันกับจบริหินเป็นที่วัน Con mày với tụ Con mày với thôi bắt buộc vẫn mồm bật mồm bắn mồm bắn mồm sáng, mồm bắn mồm bắn mồm bắn mồm bật mồm bắn mồm bắn mồm bắn mồm น้นตกอุได้ลงมาออกจากัานโยนขกจะดูดอันกับแปลงห้องน้ำก็จะเิว่อยากจะจะแปลงห้องน้ำล้วปี่น้อง เก็บกะออกนอกผู้ดีงามมาเถอะเนาะออกนอกง,งามงามไป เก็บเอาไปไหว la ้เน <ah UH, ี่ยวบไปเสวะเอาแนเผือกเอาไปเห็ดเขาขวเบิดก็เทียมทูนยายมิดกันนี่นะบพราะมันมันตัวรามเน่นองไปเสวะบกเ่นเนี่ยอ๋ออย่ามันขับมันนานโรทิดใชหมังไอ้รพี่มิตรบกเ่นโรคิ่นใพี่มิเตร์บกเ่นเต็มที่พี่เบีแมนเบิดที่เบียบกเ่นปีกายนี่ บอกว่าทั่วมันจริงนามันจะบได้กินมันจะโบลายมันจะบเพอดีพเคยถี่ห่างถี่เขาแกออกโบได้สองบได้สามเยแกกออกจากกันบื้ออื่นค่มันมันตีแต่เนาะมันยาวแล้วใบเนาะก็มาจะนางมาปุ๊กป่ปุ๊กชิบะบอกบอกอยังโอ้ยกระพักแว่นน่แ่นกะักเวนั่นเนาะ พักอีสางกินอีพ่อพี่น้องเข่ากะกันหน่อยนี่บานกะใช่ไหมเสียงรถบึ้งบึงบานบานบานพี่น้องเอ้ย ถุนมักพีขึ้นกระเหมากไงนะเนเดีเอ้ยโทษพีน้องเด้ยวไงแล้วมากนกนเลเดี๋ยก,ก็เป็นปีนี้ปีหนาก็ได้แหละได้พักแวนขนาดกันดดูเบืองพักแวนนดิทาชาหนามเซบักกินพักแวนนี่ ไปเอาเนือ่เปิดไว้มันมงามมงามไปยังด้อเอาหนามาใส่เข้มๆกันจะปีกหนามใส่จุดยาเกิดตูนี้ว่าแม่พักแวนพี่สันแม่พักแวนกระซื้อมาแต่วนข้าจะคขายนั่นกระพักแวนน่มันหย่อนใบใหญ่กีมันบางามนี่หย่อนนอยหนึง cái bộ phim nhang đọc đọc phim nào nọ mà nàng như hôm phim nào đấy kẹp cả ừ. Ừ. tắc khẩu hoàn cả จะเห็ุใดฉันเลยจะบางเงินขั้ววะจะบางเงินขั้ววะเอาหนามาใช้วะตูใช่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 เ่อกาดนี่เปิจะใส่เบดได้มันได้พวป้าไปฆ่าขัโดนเนรูกระจายดานเขาตะแกรงคนมุนี้ามันกระ่ใหญ่เลย <laughs> ดินมันเกนดกดูน่าหายน้อยนี่จพะปล่กในปลงก <laughs> นี่ป,ปลูกเพื่อเดียวเด็ในบ้านนในะปลูนปนกนเอาไปปลูกในสวนงามนะอันไหน กูอยากมันอันฉีดหน่อยมันกูก็ได้บบตัดหลายเสื่อกระโดดกินดอกมากันนี้มันช่ใหญ่ยังมีหมากีวันนี้ไม่มีหมากกันเสบายตัดอันใหม่อันใบมันออกเมื่อยพี่น้องเลยมาตักกันกันเลยมาสวน đèn nó còn xuống cho khô đây sao bằng ướt để chuẩn thằng năng nó có thảo phát mua này nè ก็เป็นดอกวะ่ะปัวหัวได้พี่น้องครับเป็นดอกพระเถ่าก็ตากแหลมาบาบบอยนี่เอาไปแกงกินบเผ็ดบ่ะพระบัวหอมโอ้บักแตงก็เป็นดอกเลยเนาะป้าพระเถ้า นัวบุญพี่น้องบุญเงินายบัวมันโดนดงเฮ็ดว่ามันโดนดงบดได้เก็บก็ลอยกระเช้าออกไปปลูกบป็นยืนนั่งโอเคพี่น้องอยู่ดีมีแห้งโฉมมันลำด้วยพี่น้องบาย